แบรนด์นี้ไม่ค่อยเห็นนะครับ ช่วงนี้หายไปใกล้ๆเคียงกับ Walden นะ มาพร้อมกันหายพร้อมๆกันนะครับ fret twelfth Music Shop and More วันนี้เสนอตอนกีตาร์ Fina ตัวนี้คือ Fina FD เจ็ดศูนย์หนึ่ง N นะครับทำการเปลี่ยนลูกบิดเปลี่ยน pin เปลี่ยน nut saddle เป็นกระดูกนะครับ แล้วเจ้าของนำสายมาเองนะครับ สายตัวนี้คือ Amegis อ่านถูกไหมเนี่ย Amegis PHOSPHOR BRONZE นะครับ เบอร์ สิบเอ็ด ห้าสิบสอง นะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นเริ่มเลยครับ ดูซิว่าเราจะกู้ Fina กลับมาเล่นได้ปกติเหมือนเดิมไหมนะฮะ เบื้องต้นทำการรื้อสายตัดสายออกนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาลูกบิดของเดิมออก สายเก่าตัดแล้วนะครับ ใส่ขวดนะครับ ไม่ทิ้งมั่วซั่วนะ เดี๋ยวไปตำมือคนอื่นนะครับ เอาแล้วครับ ใต้ saddle มีอะไรเนี่ย
อ่ะเสริมมาไม่พอใส่กาวก็ไปอีก น่าจะใส่กาวร้อนมานะแกะไม่ออกนะ อันนี้เป็นกระดาษแล้วข้างล่างเป็นพลาสติกหรือกาวเนี่ยแหละ โอ้เอาออกไงเนี่ย อ่ะเดี๋ยวลองรื้อดู งานหยาบ
เวลาสาย buzz นะครับ เราก็จะเดาว่า saddle เนี่ยเตี้ยไป แล้วเราก็เสริมหาอะไรเสริมไปนะ แล้วผมก็เคยทำนะ เอากระดาษรองแบบนี้นะ แต่ไม่ได้ใส่กาวนะ พอใส่กาวร้อนเข้าไปก็แซะออกยากหน่อยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆน้องๆดูคลิปนี้นะครับ ก็เวลาเสริมไม่ต้องใส่กาวร้อนนะกู้ร่อง nut สำเร็จเรียบร้อยนะครับ saddle เดิมไม่ใช้ใส่ saddle ใหม่เป็นกระดูกไปครับขีดความลึกความสูงดูหน่อยนะครับ saddle จะจมลงไปใน bridge เท่านี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยแปลกมากคือองศาของเอ่อด้าน bridge นะ มันค่อนข้างต่ำทำให้ saddle ต้องสูงมากอยู่เหมือนกันนะ ก็เป็นเรื่องดีไซน์นะครับทำให้สายเนี่ยสูงจาก soundhole เยอะหน่อย ด้าน nut นะครับ แกะ nut เก่าออกแล้วเดี๋ยวใส่ nut ใหม่เป็นกระดูกไปนะครับ ถ้าของเดิมแปะกาวไว้เนี่ยเวลาเพื่อนๆถอด nut ออกเนี่ยต้องระวังหน่อยนะ โอกาสที่ไม้หรือหัวนี่มันจะฉีกมีสูงนะครับ
ก็มีกาวช้างกาวร้อนอยู่ในทุกที่เลย nut กับ fingerboard เมื่อกี้เลาะไปแล้วนะมีด้านหลังอีก ด้าน fingerboard ตรงนี้เลาะไปแล้ว แล้วก็แปะกระดูกไปแล้ว เดี๋ยวขัดหัวหน่อยนะฮะ เอาให้เรียมก่อนใส่ลูกบิดใหม่ไปนะ ก็มีคราบกาวตรงนี้นะ
ขัดกาวร้อนแล้วตกแต่งแผลก่อนใส่ลูกบิดชุดใหม่ไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ โหยังใหม่อยู่เลย นี่กีตาร์ยิ้มได้เลยนะ พร้อมแล้วก็ทำการใส่ลูกบิดนะครับ ลูกบิดเนี่ยจริงๆเหมือนเพื่อนๆเปลี่ยนเองได้นะ เพียงแต่ว่าเราจะต้องหาลูกบิดรุ่นที่มัน ใกล้เคียงของเดิมที่สุดหรือเหมือนเป๊ะเลยได้ยิ่งดีนะครับ แต่ถ้ามันไม่พอดีแบบอันนี้นะครับ ก็มีบางจุดที่ผมใส่กาวร้อนไปที่รูของสกรูนะครับ น็อตข้างหลังเนี่ยเป็นเกลียวปล่อยนะครับ ก็ใส่ให้มันยึดแน่น พอดีพอดีไม่ต้องแน่นเกินไปนะ ลูกบิดคล้ายๆกับ Yamaha รุ่นเก่านะครับ แต่สีดำก็หล่อไปอีกแบบ ตอนนี้เป็นกีตาร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ยังเล่นไม่ได้ต้องใส่สายก่อนและทำการ setup นะครับ สายสามผมแต่งรูของลูกบิดไม่ให้คมจนเกินไปนะครับ ด้าน nut ลบเหลี่ยมลบคม เช็คน็อตทุกตัวแล้วเตรียมใส่สายครับ ทำความสะอาดด้วย lemon oil ก่อนใส่สายนะครับ พอทำความสะอาดแล้วเนี่ยตัวนี้ยังใหม่อยู่เลยนะ มีความ เงาใหม่น่าเล่นนะฮะ อ่ะสำหรับสายนะครับ เป็น Amegis PHOSPHOR BRONZE เบอร์ สิบเอ็ด ห้าสิบสอง เจ้าของนำมาด้วยนะครับ ก็ไม่ทราบราคานะฮะ ทีนี้คุณภาพ คือมันดีกว่าสายซูซูกิที่เราเคยใช้อยู่แล้วนะ เจ็ดบาทนะครับ ใช้ตอนเด็กๆนะครับยังไง
คอตรงแต่ nut และ saddle สูงปรี๊ดเล
ยุคนี้มันมีสาย
ย
ขึ้นมาเยอะมากนะ เพื่อนๆนะ ลองไปเลยนะครับ สนใจอะไรข้องใจอะไรนะ ซื้อลองไปเลย หลังจากวัดคอด้วยไม้บรรทัดนะครับ คอยังมีอาการตรงอยู่นะฮะ ก็เลยยังไม่ขันคอนะครับ แต่ saddle เนี่ยสูงนะครับ สายหกวัดได้เท่านี้ สายหนึ่งวัดได้เท่านู้นนะครับ เพราะว่า saddle นี่เป็นของใหม่นะ ใส่กลับเข้าไปนะครับ อ่ะทำการรื้อสายและเอา saddle มา mark ด้วยเมจิกนะครับ ได้องศาเฉียงๆแบบนี้ครับ ทำการแต่ง saddle ด้วยกระดาษทรายแบบหยาบแบบละเอียดและขัดต่อด้วยมือ ตัวนี้ไม่มีภาคไฟฟ้านะครับ เหลือขอบเมจิกไว้นิดหน่อยนะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าเราไม่ได้แต่งเยอะเกินไปนะครับ และไม่ใส่สลับโดยเด็ดขาดนะครับ เดี๋ยวองศาของสายหนึ่งกับหกมันจะผิดเพี้ยนไปนะครับ เสร็จแล้วทำการใส่สายกลับคืนนะครับ ขึ้นสายขึ้น pitch ด้าน saddle เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือด้าน nut ยังแต่งได้อีกเยอะ เพราะว่า nut นี่เป็นกระดูกแล้วก็ชิ้นใหม่เช่นเดียวกันนะครับ มีความสูงอยู่เยอะนะครับ ทำการแต่งร่องของ nut ให้สายสูงเสมอกันทั้งหกเส้นครับ ขึ้นสายขึ้น pitch เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวทดลองเล่นหน่อยนะครับ หลังจากทำความสะอาดแล้ว เล่นเปล่าๆ ตัวนี้ไม่มีภาคไฟฟ้าครับ
อ่ะ ตัวนี้นะครับ Fina FD เจ็ดศูนย์หนึ่ง เอ็น นะครับ ก็เปลี่ยน nut saddle เป็นกระดูกนะ โอ้โห มีคราบกาวอีกนะ เดี๋ยวจะต้องเก็บอีกหน่อย คือตัวนี้กาวร้อนรอบตัวเลยตั้งแต่ bridge แต่ bridge ดีหน่อยเก็บแล้วเรียบร้อยนะ แล้วก็มีด้าน nut ด้านลูกบิดนะครับ เก็บเพิ่มอีกนิดเยิ้มเหลือเกิน ก็พอเปลี่ยน nut saddle กระดูกนะ เหมือนมัน ผมไม่ได้ลองก่อนหน้านี้นะ แต่เสียงลั่นดี แล้วก็ ตอนนี้เนี่ย คิดว่ากีตาร์เนี่ยมีความกลาย ตรงนี้ป่องนิดหน่อย ไม่รู้กลายจากท้องป่องหรือเปล่า จริงๆเอ่อ มันไม่น่าเตี้ยขนาดนี้ ตอนนี้เตี้ยมาก แต่เดี๋ยวต้องให้เจ้าของลอง เตี้ยอาจจะสบายก็ได้ ด้านนั้นไม่มีปัญหานะครับ nut เอ่อถ้า saddle เตี้ยอาจจะคลายคอเอาแทนที่เราจะไปเสริมนะ แล้วก็เสริมเนี่ยจะใช้กาวร้อน ปีอุดข้างล่างนะ มันเซาะลำบากนะครับ บัสกระจาย เอ๊ะ คอกลายสภาพเหรอ ก็ตอนวัดคอนี่ก็ใช้ไอ้ สายชุดนี้แล้วนะ เดี๋ยววัดคออีกที อืม คอค่อนข้างตรงนะ คิดว่าน่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างเกี่ยวกับงานประกอบ ถ้าหนักอาจจะต้อง level fret นะเนี่ย สายหกไม่ไหว อ่ะ เดี๋ยวฟังเสียงเสียงเปล่าก่อนนะ เดี๋ยว level fret แป๊บ
มาเกือบจบนะ อ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆดูตอน level fret หน่อยนะครับ ตอนนี้คออยู่ในระดับตรงนะครับ ผมจะทำการแต่ง fret ให้สูงเสมอกันทั้ง เท่าไหร่ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ fret ยี่สิบสอง fret ใช่ไหม ก็มี fret บริเวณนี้นะครับ สิบ สิบเอ็ดนะครับ ที่ค่อนข้างสูงกว่าเพื่อนนะครับ ก็ทำการเลเวลไปแล้วเดี๋ยวทดลองเล่นอีกครั้งนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกคือมันมีอาการเดี๋ยวยุบเดี๋ยวป่องเดี๋ยวป่องเดี๋ยวยุบนะ เอ่อไม่รู้ว่าเป็นที่งานประกอบหรือเปล่านะครับ สุดท้ายต้องเสริมด้านใต้ saddle ไปหนึ่งมิลลิเมตรนะครับ ตัดพลาสติกรองไปนะครับ ผมจึงต้องประกันให้ลูกค้านะ มีอะไรทักกลับมาได้เลยนะครับ หลังการ setup เนี่ยดูแลให้นะครับ ขึ้นสายขึ้น pitch แล้วทดลองเล่นอีกครั้งครับ
อ่ะตอนนี้ก็กลับมาไขคอตรงนะ แล้วก็ เสริม ด้านใต้ของ saddle แต่เสริมทั้งแผ่นนะครับหนึ่งมิลลิเมตรแล้วก็แต่งด้านสายหนึ่งสองลงไปนะครับ ทีนี้เนี่ย ผมว่านะไอตัวเนี่ยสิบเอ็ดห้าสิบสองของสายเนี่ย สายหกมันดึงน้อยไป อ่ะ test อีกทีฟังเสียงแล้วกันนะ อืม รอดนะ อ่า เฮ้ย เอามาเอามามา กลับบ้านเรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับ และนั่นคือ Fina FD เจ็ดศูนย์หนึ่ง เอ็น นะครับสำหรับสายที่ ลูกค้าเอามาเนี่ย ผมก็ว่ามันมีปัญหาตรงที่แรงดึงของสาย ห้าหก เนี่ยมันมีน้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเราเจอในสายปลอมนะ สายที่มันแกว่งหรือบัสง่ายนะครับ ส่วนอันนี้ไม่ใช่สายปลอม แต่ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมมีตัวอย่างหลังจากนี้นะ เดี๋ยวลองหาก่อนว่ามีสายแปลกๆที่ลูกค้านำมานะครับแต่จริงๆผมสนับสนุนให้ซื้อนะ คือลองให้รู้ไปเลยนะครับ ขอให้มีความสุขกับการเล่นดนตรีแล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ